สวัสดีครับเพื่อนๆผม Sarawut turf care นะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่แปลงหญ้าแปลงหนึ่งนะครับแปลงหญ้าปลูกใหม่ ผมก็ได้รับการไหว้วานจากน้องที่ดูแลหญ้าแปลงนี้นะครับให้มาช่วย ดูหญ้าให้หน่อยแล้วก็ช่วยวิเคราะห์ปัญหาวิธีการแก้ไขให้อยู่นะครับเพื่อนๆซึ่งด้านหลังจุดนู้นนะครับ หญ้ามันก็จะเริ่มตายเป็นหย่อมๆนะครับแล้วก็มีน้ำขัง ซึ่งหญ้าสนามที่ใช้ปลูกในหญ้าแปลงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นหญ้านวลน้อยนะครับ แล้วก็จากเท่าที่สังเกตด้วยตาเปล่า ก็กว้างเอาการนะครับ จากการสอบถามน้องที่ดูแลเขาก็บอกว่าประมาณเจ็ดไร่นะครับ กว้างเอาการ ผมก็เริ่มเดินสำรวจแปลงหญ้านะครับก็จะเห็นหญ้าตายเป็นหย่อมๆจริงๆนะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวขอตรวจสภาพแปลงก่อนนะครับ แต่จากที่ สังเกตด้วยตาเปล่านะครับโครงสร้างของดินที่ใช้ปลูกนะครับ มันเป็นดินเหนียวนะครับส่วนใหญ่ซึ่งก็อาจจะทำให้ระบบการซึมผ่านของน้ำอากาศทำได้ไม่ดีนะครับ เพื่อนๆครับเมื่อสักครู่ผมก็ได้ไปนั่งคุยกับน้องที่ดูแลแปลงหญ้านี้มานะครับน้องเขา ไม่สะดวกที่จะออกสื่อนะครับ ผมก็ได้ไปสอบถามและเก็บประวัติการก่อสร้างของ หญ้าแปลงนี้มา ก่อนนะครับเพื่อว่าเพื่อจะได้เอาข้อมูลไปวิเคราะห์ต่อนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับแปลงหญ้าแปลงนี้นะครับ และจากการที่ผมได้คุยกับน้องเขามานะครับผมก็ขอวิจารณ์ได้เป็นข้อๆดังนี้นะครับ ข้อแรกก็คือดินที่ใช้ปลูกนะครับเพื่อนๆมันเป็นดินเหนียว ในพื้นที่ ซึ่งเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า มันไม่เหมาะกับการเพาะปลูกนะครับเพราะมันมีธาตุอาหารอยู่น้อย แต่ผมว่ามันก็ยังไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับเราจริงๆเราก็สามารถ แก้ปัญหาด้วยการ วิเคราะห์ธาตุอาหารแล้วก็เพิ่มปุ๋ยเพิ่มโครงสร้างปรับเปลี่ยนโครงสร้างดินใหม่ได้นะครับ ต่อมาปัญหาข้อที่สองที่ผม เห็นนะครับก็คือ พื้นที่มันค่อนข้างมากนะครับแปลงหญ้าแปลงนี้ ในการปรับพื้นที่นะครับมันมันไม่เรียบเท่าที่ควรนะครับ จริงๆแล้วในการปลูกหญ้าเยอะขนาดนี้ผมว่าก็ต้องทำการเช็คระดับให้ดีแล้วก็ อาจจะเซอร์เวย์แล้วก็ปรับระดับให้ slope เทไปด้านใดด้านหนึ่งให้น้ำระบายมีที่ระบายออกนะครับ พอปรับพื้นที่ไม่ดีบางจุดก็อาจจะทำให้เกิดน้ำขังอย่างที่เพื่อนๆเห็นจุดนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นสนามกอล์ฟนะครับมันมี slope สูง เขาก็จะวางท่อระบายน้ำ ในสนามไว้ก่อนแล้วก็มีการวาง บ่อพักน้ำหรือ catch basin นะครับ แล้ว ถ้าเกิดน้ำน้ำไม่ระบายก็อาจจะวางท่อ sub drain ดักไว้ ให้น้ำซึมไปตามท่อ sub drain ลงบ่อพักแล้วก็ออกไปตามท่อระบายน้ำหลักอีกทีนะครับ สำหรับข้อสามนะครับคือหญ้าที่ปลูกนะครับเพื่อนๆไม่ได้มีการปูทรายเลยนะครับมันเป็นดินเหนียว ทรายนะครับเพื่อนๆมันจะมีช่องว่างให้น้ำและอากาศซึมผ่านช่องว่างระหว่างเม็ดทรายได้ดีนะครับทำให้ หญ้ามันติดเร็วนะครับหญ้ามันจะสานตัวกันได้เร็วนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำให้น้องๆเขา ลอง ลองเอาทรายมาปูแล้วก็เอาหญ้ามาลองปลูกดูนะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับว่า หญ้าที่ปลูกบนทรายกับหญ้าที่ปลูกบนดินเหนียว หญ้าตัวไหนจะสามารถเดินได้ดีกว่ากันนะครับ ต่อมาข้อสี่ผมก็ จะเริ่มวิเคราะห์ปัญหาจุดที่หญ้าตายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว หญ้านวลน้อยนะครับเพื่อนๆเป็นหญ้าที่ ทนทานแข็งแรงมากเลยนะครับแต่สาเหตุการตายก็อาจจะเกิดได้หลายปัจจัยนะครับน้องเขาบอกว่าดินเป็นกรด กรดจัด เราก็มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเขาเขาชิมชิมดิน รสเปรี้ยวๆนิดๆซึ่งผมก็ได้แนะนำให้น้องเขานะครับเอาดินไปตรวจเช็คค่าธาตุ อาหารนะครับ ซึ่งผลการทำ soil test มันก็จะบอกค่าพารามิเตอร์ต่างๆออกมานะครับออย่างเช่นค่า พี เอช ค่าการแลกเปลี่ยนประจุค่า ซี อี ซี นะครับ ธาตุอาหารในดินมีปริมาณเท่าไหร่ พวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียม รวมถึงค่าความเค็มด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับคือค่า อี ซี เพราะความเค็มก็มีผลกับการเจริญเติบโตของหญ้านะครับ แต่ถ้าดินมีสภาพเป็นกรดจริงๆนะครับเพื่อนๆเราก็อาจจะ สามารถแก้ไขได้ด้วยการ ใส่โดโลไมต์หรือว่าพวก ปูนมานนะครับปรับสภาพ ความเป็นกรดเป็นค่า พี เอช มันก็จะเริ่มขึ้นมา อยู่ในระดับ ที่ไม่เป็นพิษกับหญ้านะครับ หรือเราอาจจะทำการหว่านยิปซัมไปก็ได้นะครับยิปซัมมันก็จะมีคุณสมบัติที่ดีคือมันสามารถละลายได้ดีนะครับมันสามารถซึมลงไป ในชั้นดินได้ดีกว่า โดโลไมต์แล้วก็พวกปูนมานนะครับ ค่าความเป็นกรดด่างหรือค่า พี เอช นะครับเพื่อนๆมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับคือ ถ้า ค่า พี เอช ต่ำกว่า ห้าจุดห้า ก็ถือว่า เป็นกรดเริ่มจัดแล้วนะครับ ดินก็ออกจะออกเปรี้ยวๆ ซึ่งถ้ามันเป็นกรดจัดนะครับ ต่ำกว่า ห้าจุดห้า มันจะทำให้หญ้าของเรานะครับ ดูดซึมธาตุอาหารหลักๆได้น้อยลงนะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็มีเครื่องมือวัดค่าอยู่สองตัวนะครับ คือเครื่อง อี ซี meter แล้วก็ พี เอช meter นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง วัดค่าน้ำดูนะครับ ว่า มันจะมีค่าอยู่เท่าไหร่ ซึ่ง ตัวเลขที่ออกมามันก็สามารถ วิเคราะห์ได้คร่าวๆนะครับ ว่า เกิดอะไรขึ้นกับหญ้านะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวัดค่า อี ซี ของน้ำดูนะครับ ซึ่งค่าที่ได้ก็ออกมาอยู่ที่ เก้าจุดสอง นะครับ ก็ถือว่าเค็มมากเลยนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ ถ้าค่า อี ซี ไม่เกิน สอง นะครับ ก็ถือว่าไม่เค็มนะครับ แต่ถ้าอยู่ในช่วง สองถึงสี่ นะครับ ก็ถือว่าเค็มน้อยนะครับ มันก็จะมีผล กับพืชที่ไม่ทนเค็มนะครับ แต่ถ้าอยู่ในช่วง สี่ถึงแปด นะครับ เพื่อนๆ ก็ถือว่ามันเค็มปานกลางนะครับ มันก็จะมีผลกับพืชได้หลายชนิดนะครับ แต่ที่วัดได้ตอนนี้คือมากกว่าแปดนะครับ ก็ถือว่าเค็มมากนะครับ มันก็ต้องเป็นพืชที่ทนเค็มจริงๆนะครับ ถึงจะอยู่ได้นะครับเพื่อนๆ ต่อไปมาดูค่า พี เอช ของน้ำนะครับ ซึ่งที่ผมวัดได้นะครับ แล้วก็เทียบสีดูนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง นะครับ ออกสีเขียวอ่อนๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่า น้ำมีสภาพเป็นกรดมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าดินและน้ำมีสภาพความเป็น กรดมากนะครับ มันจะทำให้ หญ้านะครับ มันดูดซึมธาตุอาหารได้น้อย จะทำให้หญ้าโตช้านะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการวิจารณ์ตามเหตุผลและประสบการณ์ของผมนะครับ ที่เจอมานะครับ อาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดที่มีข้อเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ